ช่วงพาดูกูรูธุรกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่วงพาดูกูรูธุรกิจนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจสัตว์เลี้ยงค่ะสำหรับสัตว์เลี้ยงหลายคนอาจจะเลี้ยงไว้แค่แก้เหงานะคะ หรือว่าอาจจะเลี้ยงไว้ดูเล่น แต่ว่าเราสามารถที่จะมีธุรกิจจากสัตว์เลี้ยงที่เรารักได้ค่ะ และวันนี้เรามีธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมานำเสนอคุณผู้ชมถึง 2 ประเภทด้วยกันนะคะ คือธุรกิจฟาร์มสุนัขและก็ธุรกิจฟาร์มนกค่ะ
ค่ะเราเปิดรายการกันด้วยธุรกิจฟาร์มสุนัขสัตว์เลี้ยงที่เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดซื่อสัตย์ที่สุดของมนุษย์นะคะ
ค่ะ
แล้วแขกรับเชิญนั่งอยู่กับเราวันนี้นะคะ คุณภาคิน จันจารุค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณนะคะที่อุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ แล้วก็บริษัทที่คุณภาคินทำอยู่ชื่อว่า T&B POM ชื่อนี้ก็ทำให้คนสงสัยและ T&B POM นี่เพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์อะไรนะคะ
ก็เพาะพันธุ์สุนัขพันธุ์ปอมเปอเรเนียน
ปอมเมอเรเนียน
อำเภอ
นะครับ
ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย
เนียน
ใช่ครับ
อยากให้คุณภาคินช่วยเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปในการทำธุรกิจประเภทนี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอเริ่มต้นตั้งแต่ชื่อของฟาร์มก่อนเลยแล้วกันนะครับชื่อฟาร์มคือมาจากชื่อเล่น นะครับของเจ้าของสองคนนะครับ
อืม อ่า
ทีนี้ในด้านของที่มาที่ไปเนี่ยก่อนที่เราจะมา เพาะพันธุ์นะครับจริงๆแล้วเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้ว
ค่ะ
อื
นะครับเดิมทีเป็นคนรักสุนัขอยู่แล้วก็เริ่มซื้อมาเลี้ยงเป็นเพื่อน
ม เลี้ยงเองเป็นเพื่อนค่ะ
ใช่เลี้ยงเองเป็นเพื่อนทีนี้พอ เขามีลูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่พร้อมเลี้ยงอะนะฮะตอนนั้นยังไม่พร้อมเลี้ยงก็
ค่ะ ลูกสุนัขไม่ใช่ลูกตัวเองนะคะลูกสุนัข
ใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ลูกตัวเองยังไม่มีครับ
ลูกตัวเองยังไม่มี
แล้วก็คือว่าพอมีลูกนะครับมีลูกเราก็แบ่งขายคือมีคนมาติดต่อซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยมองเห็นช่องทาง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอ๊ะถ้าจริงๆเราอยากจะเลี้ยงเยอะๆคือเห็นคนเลี้ยงสุนัขเยอะๆแล้วเราก็มีความสุขอะนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเริ่มตั้งแต่เริ่มธุรกิจเนี่ยก็เริ่ม ไปหาพ่อพันธุ์คือพ่อพันธุ์ ที่หาเนี่ยส่วนใหญ่จะไปดูตามสนามประกวดอันดับแรกเลย
ค่ะ อืม
คือไปดูเราต้องศึกษาลักษณะทุกอย่างนะครับ
อืม
ลักษณะ จุดเด่นของเขาสีนะครับ
ค่ะ
สายพันธุ์
ค่ะ
นะครับพอเริ่มมีพ่อพันธุ์แล้วปุ๊บเราก็ ต้องบอกว่าโชคดีจริงๆนะครับที่มีเพื่อนเป็นเจ้าของฟาร์มเหมือนกัน
อืม
อืม
นะครับเริ่มต้นเลยเขาก็เป็น
ค่ะ
ก็เลยแลกเปลี่ยนกัน
คนถ่ายทอด ใช่เขาก็เลยถ่ายทอดความรู้ให้พอถ่ายทอดความรู้ให้เราก็เริ่มสะสมแม่พันธุ์นะครับเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จนทุกวันนี้มีประมาณแม่พันธุ์อยู่ประมาณ20แม่
20กว่าตัว
20
โอ้เยอะ
โอ้โฮเยอะ
กว่าตัว
นะคะ
นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่อย่างนี้แสดงว่าต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการดูแลสัตว์อยู่ด้วย
ก็ความรู้พื้นฐานคือเดิมทีต้องพูดถึงตอนเรียนเลยพอดีเรียนจบในส่วนของสัตวบาลมาด้วย
ค่ะ
ได้
นะครับ
อ๋อค่ะ
ปริญญาตรีใช่ไหมคะ
ปริญญาในนะครับในวุฒิปริญญาตรี
ปริญญาตรีค่ะก็เรียนจบโดยตรงสัตวบาลไม่เหมือนสัตวแพทย์ใช่ไหมคะ
จะแตกต่างกันตรงที่ว่าในส่วนของสัตวแพทย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาจะ เน้นรักษา ใช่ไหมครับแต่ในส่วนของสัตวบาลเนี่ยคือรักษาเบื้องต้นแล้วก็
ค่ะ อา
ทำยังไงก็ได้คือพัฒนาพันธุ์สัตว์ให้
พัฒนาพันธุ์ดูแลบำรุงรักษา
ใช่ใช่ครับ
พัฒนาสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
อือฮึ
ใช่ครับ
นั่นคือจบสัตวบาลในปริญญาตรีแล้วก็ทราบมาว่ามาเรียนต่อที่ธุรกิจบัณฑิตในด้าน
ใช่ครับ
MBA
ใช่ครับ
ด้านบริหารธุรกิจตรงนี้เอามาต่อยอดธุรกิจมีส่วนช่วยได้ไหมคะ
มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของที่เราเรียน MBA เนี่ยนะครับ ก็จะมีในส่วนของวิชาการตลาดนะครับการจัดการต่างๆที่เราสามารถเอามาประยุกต์นะครับใช้กับธุรกิจของตัวเราเองได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ในพอเราเอาความรู้ที่มีทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทมาใช้ในการทำธุรกิจฟาร์มสุนัขแล้วนะคะกลุ่มเป้าหมายของคุณต้นนะคะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับ
กลุ่มเป้าหมายของคุณต้นนี่คือลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครอะคะ
ส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องบอกเลยกลุ่มหลัก กลุ่มใหญ่ก่อนนะครับว่าก็คือหนึ่งเขาต้องเป็นคนรักสุนัขก่อนละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
และค่อยแยกย่อยเป็น2กลุ่มระหว่าง1เลี้ยงเองนะครับเป็นเพื่อนเล่นนะครับ
อืม เลี้ยงไว้แก้เหงาเป็นเพื่อน
แก้เหงา
ใช่แก้เหงาเป็นเพื่อนนะครับ
เล่นค่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่2ก็คือประกอบธุรกิจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับที่เขาส่ง
อือฮึ
ตัวสุนัข นะครับ เพื่อที่ออกต่างประเทศบ้างหรือว่าภายในประเทศที่เขาสามารถต่อยอดไปอีกในหลายๆช่องทางเขา
อื
คือเอาไปเพาะพันธุ์แล้วก็อาจจะ
ม
ใช่หนึ่งไปเพาะ
ขายอีกทีหนึ่งค่ะ
เพาะพันธุ์
พันธุ์ได้สองขายต่อได้ครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ประกวดด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆประกวดเนี่ยเป็นแนวทางในอนาคตที่คิดว่าจะประกวดแต่ด้วยตอนนี้นะครับมีทั้งงานประจำที่ทำอยู่แล้วก็
อืม
ค่ะ
ธุรกิจนี้ก็เลยทำให้เวลายังไม่
ค่ะ
ยังไม่สัก
สัมพันธ์กัน
แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆนี่มี2กลุ่มใช่ไหมคะกลุ่มที่1ก็คือซื้อไปเลี้ยงตามบ้านเลี้ยงเล่นเป็นเพื่อนแก้เหงา
ใช่ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือซื้อไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองเช่นเอาไปเพาะพันธุ์ขายใช่ไหมคะอย่างงี้คุณภาคินมีวิธีในการดูแลลูกค้า2กลุ่มนี้เหมือนหรือต่างกันไหมคะ
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ ก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับเพราะว่าลูกค้า2กลุ่มเนี้ยคือเป้าหมายในการที่ซื้อไปจะค่อนข้างแตกต่างกันละนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
ลูกค้าที่เขาซื้อไปเป็นเพื่อนนะครับซื้อไปเป็นเพื่อนเนี่ยก็คือว่าประมาณซื้อหลังจากการซื้อขายแล้ว1อาทิตย์นะครับผมก็จะมีในส่วนของการติดต่อนะครับสอบถามข้อมูลว่ามีปัญหาเรื่องการเลี้ยงไหม
ค่ะ
ลูกสุนัขสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถให้ทางลูกค้านะครับติดต่อเรากลับได้ตลอดเวลา
อืม
อืม
เพื่อว่า
อืม
ให้ตัวลูกค้าเองได้ปรึกษานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเลี้ยงเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมือใหม่
ค่ะจะไม่รู้วิธีการว่าสุนัขพันธุ์นี้ชอบอะไรไม่ชอบอะไรเลี้ยงอย่างไร
แต่ยังไม่มีใช่ ใช่ครับแล้วเขาค่อนข้างบอบบางซึ่งที่เราเห็นรู้จักดูกันทั่วๆไปเนี่ยที่ผ่านๆมาว่าบางคนซื้อลูกสุนัขแล้วไปตายบ้างอะไรอย่างนี้บ้างนะครับอาจจะดูแลไม่ถูกต้อง
อืม ค่ะค่ะใช่
มีไหมคะที่ซื้อไปแล้วแล้วเอามาขายคืนเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหว
อ่า มีนะครับ
ค่ะ
มีแต่ส่วนใหญ่นี่เอามาฝากไว้ปีหนึ่งแล้วก็มาเอากลับคืนไปส่วนใหญ่ไปเรียนต่ออะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งล่ะคะกลุ่มที่ซื้อไปต่อยอดนี่เราต้องดูแลยังไงคะ
ค่ะ
ในส่วนของ ธุรกิจนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่เรื่องการดูแลหลังการขายส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี
ค่ะภาคธุรกิจค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่า กลุ่มเนี้ยเขาจะมีประสบการณ์ในด้านการเลี้ยงอยู่แล้ว
อืมค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับไม่
ก็ซื้อไปต่อยอดเลย
ค่ะ
ใช่แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ตามมาเนี่ยคือเราดูแลในด้านของเหมือนกับสเปค คือลูกค้าต้องการสุนัขสเปคไหน
อืม ค่ะสีอะไรหน้า
อืม
ใช่
เป็นแบบไหน่ค่ะใช่
ใช
ตอนนี้ที่นิยมกันในตลาดนี่คือจะต้องเป็นปอมสีอะไรคะ
ที่นิยมที่โดยมาตรฐานเลยต้องเป็นสีส้ม
สีส้มเขา
ใช่
อืม
มีแบ่งเกรดไหมคะว่าเกรดแบบเป็นยังไงบ้าง
มีครับ ก็จะเป็น 3เกรดนะครับก็คือจะมีเกรดเลี้ยงเล่นนะครับเลี้ยงเป็นเพื่อนนะครับเกรดโชว์เกรดประกวด
ค่ะ ถามราคาได้ไหมคะว่าแต่ละเกรดราคาประมาณเท่าไหร่อะคะ
อ๋อ
อ่า
ที่เราขายอยู่
ก็ถ้าเป็นเกรดเลี้ยงเล่นตัวหนึ่งก็ อยู่ประมาณ15,000 บาทขึ้น
อืม
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเกรดโชว์ก็อยู่ประมาณ35,000 บาทขึ้นนะครับส่วนเกรดประกวดเนี่ยมันต้องอันนี้ต้องบอกมันไม่สามารถกำหนดราคาได้
ค่ะค่ะ อาใช่ใช่ค่ะ
แล้วแต่คุณลักษณะ
ค่ะ
ใช่
ของ
ค่ะ
น้องหมา
ซึ่งเป็นราคาที่จริงๆแล้วไม่ถูกสำหรับลูกหมาตัวเล็กๆ 1 ตัวนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเราไป search เนี่ยถ้าเราเข้าไปในกูเกิลแล้ว search คำว่าน้องหมาปอมปอมหรือว่าสุนัขพันธุ์ปอมเนี่ยเราจะเห็นออกมาเยอะมากๆเลยแสดงให้เห็นว่าคนกำลังนิยมสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนเยอะมากซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดดีว่าตลาดกำลังยอมรับแต่อีกจุดหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าคู่แข่งเราก็เยอะตามไปด้วย
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นคุณภาคินมีจุดขายยังไงของบริษัทของตัวเองของฟาร์มตัวเองไหมคะที่ทำให้แตกต่างจากธุรกิจประเภทเดียวกันของเจ้าอื่นคะ
ในด้านของ เมื่อเทียบกับดูกับ กลุ่มตลาดที่เพิ่มนะครับที่เพิ่มมากขึ้นคนก็อยากจะทำหลายๆหลายๆหลายๆท่านนะฮะลูกค้าแม้กระทั่งลูกค้าเราเองก็อยากจะทำอยากจะเพาะพันธุ์ขายขึ้นมา
ค่ะ อืม
แต่ทีนี้ในด้านของกลยุทธ์ที่นำมาใช้เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเน้นที่ Product เรามากกว่า
ค่ะ
นะครับก็คือเน้นที่คุณภาพของสินค้าไปเลย
อืม
แต่ในราคาเนี่ยเราให้ราคากลางๆ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าผมเลือก B2B
ค่ะ
อา
นะครับที่
business to business ค่ะ
ใช่ถ้าเขาขึ้นมาในส่วนของเกรดโชว์ปุ๊บ
ค่ะ
เรา กลุ่มนี้เราจะน้อยละกลุ่มที่เป็นลูกค้าเลี้ยงเล่นถูกต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับก็จะได้เราก็จะอยู่ที่เกรดโชว์และเกรดประกวดเดียวใช่
ถูก เกรดโชว์เกรดประกวด
อืม
ซึ่งที่มีกำลังซื้อและเขาสามารถนำไปต่อยอดก็ต้องเป็น B2B ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็คือสามารถซื้อได้เยอะด้วยแล้วก็ต่อเนื่อง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะอือฮึ
ค่ะ ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าการทำการตลาดเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าไม่มีหน้าร้าน
ครับ
แต่ว่าทำธุรกิจนี้มา 4ปีแล้วประสบความสำเร็จโดยที่ไม่มีหน้าร้าน
ทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
แสดงว่าต้องมีกลยุทธ์อะไรแน่นอนเลย
ก็หนึ่งอันดับแรกเลยคือความสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับก็คือเราเดินสนามประกวดบ่อยๆนะครับเราพอเรารู้จักกับเจ้าของฟาร์มหลายๆฟาร์มนะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
สองเป็นการบอกต่อของลูกค้าเดิมเราด้วย
ค่ะ
และก็ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะครับว่าเรามีเพื่อนที่ทำเป็นฟาร์มอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็นโซเชียลนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี
Facebook
ใช่ทั้ง Facebook ทั้ง
Instagram IG
เว็บไซต์ที่เรามีอยู่ด้วยกัน
ค่ะ อือฮึ
ครับ
คุยกันมาตั้งนานแล้วนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านต้องอยากเห็นความน่ารักของสุนัขพันธุ์ปอมเมอเรเนียนแล้วค่ะ วันนี้เรามีมาโชว์กัน 2 ตัวใช่ไหมคะ
ค่ะ
2 ตัวนี้เลี้ยงเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพาะพันธุ์เองครับ
แนะนำตัวหน่อยครับตัวนี้คือตัวแรก
ครับ อันนี้จีจี้นะครับ
จี
จีจี
เป็น
จี้
้
ผู้หญิงนะครับ
เป็นผู้
เป็นผู้หญิงนะ
ครับเป็นเพศเมียนะ
หญิง
คะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุได้ประมาณ1ปีแล้วครับ
อ๋ออันนี้เลี้ยงที่บ้านเลยตัวโปรดใช่ไหมคะ
ใช่ครับน้ำหนักอยู่ประมาณ1กิโล 3 1กิโล 3 ขีดนะ
อ๋อน่ารักจัง
ค่ะ
ครับ
เลยค่ะ
แล้ว
บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะจีจี้
ตัวสีน้ำตาลนี่ล่ะคะ
ตัวนี้ชื่อจูเนียร์ครับ
จูเนียร์
จูเนียร์เป็นหลานของอเมริกันแชมเปี้ยนนะครับ
โอ้
อนาคต
ค่ะ
น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะอ๋อ
ครับตัวนี้จูเนียร์ก็อยู่ประมาณเกือบปีแล้วเหมือนกันนะครับ
อืมอายุเท่าๆกัน
ถ้าโตเต็มที่นี่ก็คือจะไซส์นี้ด้วยไหมคะ
จะไซส์ปกติคือไซส์นี้ครับ
ไซส์ปกติเลย
ขนเขายาวฟูแล้วก็นิ่มมากมีวิ่ธีดูแลยังไงคะเนี่ย
ใช
ในส่วนของขนเราต้อง แปรงทุกวันนะครับ
ค่ะ
คือขนเนี่ยจะมีในส่วนของขนที่หมดสภาพแล้วคือเราแปรงทิ้งเพื่อไม่ให้เขาเป็นขนที่ร่วงมาเนี่ยเขาจะเป็นตัวทำให้พันขนพันกัน
ค่ะ
ขนพันกัน
หรือที่เรียกกันที่ว่าสังกะตัง
อืมสังกะตัง
ค่ะ
ใช่
อืมค่ะ
เราเลยต้องหวีออกไป
อืม
ให้ขนใหม่ขึ้นมาแทน
เพราะฉะนั้นวิธีการหวีคือหวีขึ้น
ส่วนใหญ่จะหวีทวนขนนะครับสีทวนขนหวีค่อยๆเปิดเปิดเปิดอย่างเงี้ยเปิดขนแล้วก็เราก็หวีทวนตามไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับ
ทุกวันเลยต้องทำ
อือฮึ
ทำทุกวันครับ
ค่ะ
ค่ะอย่างนี้คือขี้ร้อนไหมคะขนเยอะแบบนี้
ก็ค่อนข้างร้อนครับที่ ที่เลี้ยงอยู่ก็ต้องทำเป็นห้องแอร์ให้โดยเฉพาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อืม
ที่มีอยู่ที่บ้าน2ตัวนี้ก็นอนห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วฟาร์มอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ
ห้องแอร์ครับ อยู่ที่สุโขทัยครับ
อ๋อก็จะมีบรรยากาศดีอากาศดีมีที่
สุโขทัย
ใช่
เล่นที่ให้เขาวิ่งเล่นสดชื่นนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ค่ะ2ตัวนี้จีจี้สวัสดีนะคะ
จีจี้นะครับกับจู
สีไหนที่ราคาแพงกว่ากันคะ
จริงๆแล้วเรื่องสีนี่เขาเรียกว่าเป็นความนิยมนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของรูปทรงเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดราคานะครับ
ค่ะ อ๋อ
อืม
โอเค
อย่างตัวเนี้ย
ลักษณะพันธุ์กับสายพันธุ์
ค่ะ คือหน้าเขาไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ครับ
อย่างจีจี้นะหน้าเขาจะออกแหลม
จีจี้หน้าแหลมเหมือนจิ้งจอก
ครับ
ๆเหมือนจิ้งจอกแต่ตัวเนี้ยหน้าเหมือนหมีหรือเปล่าใช่ไหมคะ
มากกว่าใช่
ครับใช่ครับ
อ่า
ค่ะ อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหมีกว่านี้พอฟันแท้เขาขึ้นตรงนี้ฟันแท้ขึ้นเต็มเต็มใหญ่แล้ว
อ๋อจะเป็นลักษณะหน้ารูปหน้าคล้ายๆหมี
ค่ะ
โดยปกติปอมจะสวยที่สุดเมื่อตอนอายุได้ประมาณ3
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ขวบนะครับ
3 ขวบ
ค่ะ
ขนเขาจะขึ้นเต็มทั้งล่างนะ
นะคะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับตัวเขาก็จะแข็งดูแข็งแรงขึ้น
ตรงขานี่คือต้องตัดด้วยไหมคะหรือว่าคือ
ตัดครับ
ค่ะ
อืม
ปอมเมอเรเนียนเนี่ยเป็นสุนัขที่เขามีตำนานด้วยเพราะว่าเป็นสุนัขตัวโปรดของพระราชินีควีนวิกตอเรียของอังกฤษซึ่งทำให้ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งหรือเปล่าคะที่ทำให้คนนิยมเลี้ยง
ใช่ครับ
ปอมเมอเรเนียน
ก็เป็นจุดหนึ่งด้วยที่ได้ความนิยมจากชนชั้นสูงของอังกฤษก่อนใช่ไหมครับในอดีตนะฮะ
ในอดีตใช่ไหมคะค่ะ
แล้วก็อีกอย่างเขาก็มีความน่ารักเป็นของตัวเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองด้วยครับ
อา ค่ะ เห็นความน่ารักของจูเนียร์แล้วก็จีจี้แล้วเชื่อมั่นว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะอยากมี น้องหมาไว้เลี้ยงเองนะคะปอมเมอเรเนียนหรือบางคนอาจจะอยากลงมาทำธุรกิจเพาะพันธุ์สุนัขขายบ้างก็ได้
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเราทั้ง
ค่ะ
3 ท่านเลยนะคะ คุณภาคิน
ค่ะ
จันจารุนะคะ
ครับ
เจ้าของฟาร์ม แล้วก็ขอบคุณจูเนียร์แล้วก็จีจี้อย่างมากเลยนะคะ
จูเนียร์จีจี้
ที่มาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับช่วงพาดูกูรูธุรกิจของเราวันนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกหนึ่งธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจค่ะคือธุรกิจฟาร์มนกและเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่านกที่ว่านั้นเป็นนกพันธุ์อะไรค่ะ
และแขกรับเชิญในช่วงที่ 2 ของพาดูกูรูธุรกิจนั่งอยู่กับเราแล้วตรงนี้นะคะ คุณประภาพรและคุณดนุรุตมานะสุขค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับผ
ะค่ะ
ะ
มสวัสดีครับ
มาเป็นคู่นะคะแขกรับเชิญของเราเพราะว่าธุรกิจที่ทำก็เป็นคู่ค่ะ
ใช่ครับ
ทั้งสองคนนี้นะคะทำธุรกิจฟาร์มนกค่ะ ซึ่งเป็นนกที่มีความพิเศษนกเลิฟเบิร์ดเป็นนกที่ชอบอยู่เป็นคู่
ค่ะ
ถามเลยคำถามแรกอยากให้เล่าถึงที่มาที่ไปของการมาทำธุรกิจเพาะพันธุ์นกเลิฟเบิร์ดค่ะ
เพาะพันธุ์นก ค่ะ
ครับผมเริ่มแรกเนี่ยผมก็เกิดจากการที่ชอบเพิกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งได้มีโอกาสไปบ้านน้า น้าก็เลี้ยงนกอยู่นกเลิฟเบิร์ดเนี่ยครับผมเลยไปถามว่าเอ้นกตัวนี้ชื่ออะไรเห็นว่าสีสวยดี
ค่ะ
อืม
น้าบอกว่าชื่อนกเลิฟเบิร์ดแล้วก็เลยศึกษามาเรื่อยๆว่ามันมีวิธีการเลี้ยงยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เลิฟเบิร์ดนี่คือพันธุ์นกแก้วพันธุ์หนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นนกแก้วพันธุ์เล็กครับ
อือหือ
เป็นนกแก้วพันธุ์เล็ก
ค่ะทำไมถึงเรียกว่าเลิฟเบิร์ดล่ะคะ
เพราะว่าจะอยู่เป็นคู่นกเลิฟเบิร์ดคือเป็นนกแห่งความรักครับ
อ๋อ
อ่า
ชอบความรักแล้วก็ชอบอยู่เป็นคู่ไม่ชอบอยู่ตัวเดียวครับ
ค่ะ
ค่ะก็จะใช้ชีวิตอยู่เป็นคู่ทำอะไรด้วยกันไปไหนด้วยกันนะคะ
<chuckles> ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ค่ะจากความเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นคือชอบ
ส่วนตัว
ชอบครับ
แล้วก็เลยขยายมาเป็นธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่บอกก่อนว่าก่อนที่จะเริ่มตัดสินใจที่จะทำธุรกิจด้านนี้คือน้ามีนกเยอะมากเลย
ค่ะ
มีลูกนกประมาณ20ตัวแต่น้าเนี่ยอายุเยอะแล้วเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
ค่ะ
ขายไม่ค่อยเก่งเขาบอกว่าอ่ะโอ๊ตลงไปขายสิผมก็เลยเอาละก็ลองเอาไปขายดูปรากฏว่า20ตัวนั้นนะผมขายไปได้
อืม อืม ค่ะ
ประมาณ2วันนะครับขายหมดเลย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออธุรกิจอันเนี้ยน่าสนใจแล้วล่ะก็เลยคิดที่จะ
อ๋อ น่าสนใจ
ทำฟาร์มนก
ลองทำอย่าง
ค่ะ
ครับผม
จริงๆจังๆดูใช่
ลองทำอย่างจริงจังใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการทำฟาร์มนกอันนี้คือคุณขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ไหมคะ
ได้ครับ
คุณโอ๊ตคือเลี้ยงเพาะพันธุ์นกเลิฟเบิร์ด
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็คุณตั้มช่วยในเรื่องของการทำ
อันนี้ก็ช่วยพวกเรื่องให้อาหารนกวันที่ผมไม่อยู่ไปต่างจังหวัดอะไร
ใช่ส่วนมากจะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับผม
แบบว่า ช่วยเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
อ๋อ
ทีแรกแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าดูถูกเขามากเลยแบบอะไรเลี้ยงอะไรนกเลิฟเบิร์ดอะไรเงี้ย
ค่ะ
<laughs>
แต่แบบพอเราเห็นว่าเออเขาสร้างรายได้ให้จริงๆเลยอะค่ะจากที่
ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบว่าหลัก พันจนกลายเป็นหลักหมื่นหมื่นปลายๆอะไรเงี้ย
โอ้หมื่น
ค่ะ
ค่ะก็เลยแบบเริ่มสนับสนุน
ปลายๆนะคะ ค่ะ
ช่วยเหลือตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลุ่มลูกค้าที่ซื้อนกเลิฟเบิร์ดไปเลี้ยงนี่จะมีกลุ่มไหนบ้างคะ
กลุ่มลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายมากเลยครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่นักศึกษาเจ้าของธุรกิจแล้วก็คนที่เกษียณอายุไปแล้ว
อืม
ครับผมมีหลากหลายอาชีพและหลากหลายสาขา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาเลี้ยงไว้ดู
มาก
เลี้ยงไว้ดูเล่น
เล่นสวยงามี
ก็ม 1เลี้ยงไว้ดูเล่น
ค่ะ
ค่ะ
2เลี้ยงเพื่อธุรกิจ3อันใหญ่ก็คือเลี้ยงเพื่อธุรกิจส่งออกครับเพราะนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยเป็นนกที่เลี้ยงหลายประเทศมากเลย
ค่ะ
ค่ะ
มียุโรปมีตะวันออกกลางแล้ว
อืม
ค่ะใช่
ก็มีมาเลเซียฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับซึ่งตลาดเนี่ยจะไม่มีทางที่จะตันแน่นอนเพราะว่า
อืม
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 ตลาดนกต่างประเทศเนี่ยแต่ละประเทศก็เล่นเล่นนกเลิฟเบิร์ดแต่ละสีที่ไม่เหมือนกัน
อา
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยคือเล่นที่สี
ค่ะ
เล่นที่สีครับเล่นที่สีเล่นที่สายพันธุ์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสีเยอะก็คือราคาจะสูงขึ้น
คือมันนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะแบ่งเป็นนก pied dominant
ค่ะ
เป็น pied blue pied ม่วงอันนี้มันจะมีหลาก
อืม
หลายอะครับผมที่แต่ละราคาครับ
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าคนจะเล่นสีไหนมากกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าค่อนข้างหลากหลายอย่างนี้เรามีวิธีดูในการดูแลลูกค้าหรือว่าติดต่อสื่อสารกับลูกค้ามีวิธีไหนบ้างคะ
เริ่มแรกเลยนะครับผมก็ลงอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับขาย
ค่ะเป็นเว็บไซต์หรือว่า
เป็นเว็บไซต์ครับมีหลายเว็บไซต์มากเลยผมก็ไปสมัครแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อต่อไปก็เริ่มลงเฟซบุ๊ก
อา ค่ะ ค่ะ
เริ่มลงเฟซบุ๊กลูกค้าก็มาซื้อที่เฟซบุ๊กอีกตอนนี้ก็ไป
อืม
Instagram ละ
อา
พอ Instagram ลูกค้าก็มาซื้อใน Instagram แล้วก็เริ่มเล่นไลน์
ค่ะ
ตอนนี้มีไลน์เลย
กัน คือตอนนี้ผมไม่ได้ลงอินเทอร์เน็ตแล้วครับตอนนี้ก็คือแค่ลูกค้ามาจอง
ค่ะ ใช้ ค่ะ
จองในไลน์
ลูกนกก็คือแบบว่าเต็มเต็มเต็ม
ใช้ Social Media ในการหา
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่มีหน้าร้านไม่ได้เปิดฟาร์มให้ไปดูใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับผมจะมีก็คือเปิดบ้านที่จรัญ89เลยให้ลูกค้า
อ๋อ
เข้ามาดูนกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้ความรู้กับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณโอ๊ตคุณตั้มเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจตรงนี้มีบ้างไหมคะสำหรับตลาดนกเลิฟเบิร์ด
โอ้ผมมองว่ามีสูงเลยครับ
คือล่าสุดเนี่ยลง Facebook ไปนะคะก็มีพวก ต่างชาติแบบแถบตะวันออกกลาง
ค่ะ
เนี้ยก็แบบสนใจก็โพสต์ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าแบบสนใจสีนี้ก็เลยต้องตอบเขาไปก่อนว่าตอนนี้เราต้องเรียนรู้เรื่องการระบบขนส่งก่อนนะคะเพราะว่านกเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรค
อืม
เป็นบางประเทศนะครับ
อาใช่ค่ะ
ใช่บางประเทศเขาจะก็เลยเดี๋ยวก็ต้องตอบเขาไปว่าขอศึกษาด้านนี้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแสดงว่าโอกาสทางการตลาดยังมีฐานลูกค้าที่ขยายได้
เริ่มไปไม่ใช่ภายในประเทศแล้ว
มีมากเลยครับลูกค้าต่างประเทศแบบต้องการแต่เราส่งไปไม่ได้ต่างประเทศนะครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้นอกจากคุณตั้มเป็นกำลังใจให้กับคุณโอ๊ตในการทำธุรกิจนกเลิฟเบิร์ดแล้วนะคะทราบมาว่าคุณตั้มจบด้านบริหารด้วย
ค่ะ
ค่ะได้ช่วยบริหารจัดการอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจอันนี้หรือว่าช่วยวางแผนกลยุทธ์ในการที่จะขายนกเลิฟเบิร์ดเพื่อขยายตลาดบ้างไหมคะหรือว่าอย่างไร
จริงจริงๆแล้ว ถ้าในเรื่อง การบริหารเนี่ยส่วนมากจะเน้นไปในเรื่องการบริหารลูกค้ามากกว่าค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่า อืมลูกค้านี่สำคัญมากเลย
การให้เครดิตใช่ไหมครับ
ใช่อย่างเราเนี่ยก็คือเริ่มที่จะมีเครดิตให้เครดิตเอาเรื่องความซื่อสัตย์กับลูกค้าก่อนเลยก็คือถ้านกมีตำหนิเนี่ยเราต้องแจ้งให้เขาทราบก่อน
ค่ะ
ดีกว่าเขาไปทราบทีหลังบางทีขานก
อืม
ใช่ครับเราต้องให้
มีตำหนินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกค้าตรวจนกทุกอย่างก่อนครับผม
ค่ะ
ถ้าเราดูแลลูกค้าดีเนี่ยแล้วก็มีให้เครดิตอย่างบางทีปริมาณ นกเยอะอย่างเงี้ยหลายตัวก็จะเป็นจำนวนเงินที่สูงใช่ไหมคะเราก็มีการแบบว่าเอามัดจำมาก่อน
ค่ะ
อืม
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
ค่ะ คุณตั้มพูดเรื่องธุรกิจคล่องแคล่วนี่จบด้านโดยตรงด้านธุรกิจหรือเปล่าคะ
ก็จะ ต้องจบ MBA การจัดการที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ
ธุรกิจบัณฑิตอ๋อค่ะก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วปัญหาอุปสรรคเมื่อกี้ฟังดูแล้วส่วนหนึ่งคือในการขยายตลาดจะลำบากในเรื่องของการขนส่งเพราะว่าจะมีเรื่องของโรคนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
นอกจากนี้ในการทำธุรกิจนกเลิฟเบิร์ดแล้วเนี่ยนะคะมีปัญหาหรืออุปสรรคอย่างอื่นในการทำธุรกิจประเภทนี้ไหมคะ
ผม ก็อาจจะมีเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ
สภาพอากาศ เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอย่างเช่นเมืองไทยตอนนี้หน้าร้อนก็ร้อนมาก
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้นกอาจจะฟักไข่แบบว่า ตายโคมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องปรับสภาพโรงเรือน ให้กับระบายอากาศได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
พูดอย่างนี้อยากดูแล้วนะคะอยากเห็นแล้ว
ใช
ครับ
่
ว่า Love Bird นี่หน้าตาเป็นยังไงถึงได้รับความนิยมมากรู้สึกว่าวันนี้เราเอามาโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ใช่ครับเอามาครับผม
คุณโอ๊ตจะเอาตัวไหนออกมาโชว์ให้เราเห็นก่อนดีคะ
ครับเอาตัวนี้ก่อนเลยครับผมตัวนี้เป็นตัวที่เชื่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงไว้บินเล่นที่บ้าน
อ๋อนี่เลี้ยงเล่นที่บ้าน
ตัวนี้ชื่อว่าจัสตินนะครับ
จัส
จัส
ผม
จัสติน
ติน
จัสติน
ติน
อ๋อ
อันนี้เป็น pied เป็นนก pied dominant นะครับ
โอ้สีสวยจังเลยค่
โอ้สีสวย
สีสวยครับ
ะสีสวยมาก
มาก
ครับผม Green Light Form นะครับตัวนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ครับตัวนี้
ส่วนใหญ่เขานิยมสีไหนกันคะสีนี้เลยไหมคะ
ก็ตอนนี้สีนี้ก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับเป็นที่ต้องการของตลาด
อืม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงลงขายก็ปิดการขายไม่เกิน10นาที
อ๋อ
ถ้าไม่ปิดก็คือลูกค้าโทรมากระหน่ำเลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ต้องไงต้องเข้าไปปิด
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ใช้เวลานานไหมคะในการที่จะเลี้ยงหนึ่งตัวเพื่อเอาออกไปขาย
ที่จริงถ้าเลี้ยงแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยครับผม ก็ประมาณ ปีครึ่งอะครับ
ปีครึ่ง
ค่ะ
นกถึงจะพร้อมทำครับผม
ค่ะ
อือฮึ
อ๋อค่ะ
ในการขนส่งคือเราจะต้องเคลื่อนย้ายเราจะต้องปิดกระดาษหนังสือพิมพ์อย่างนี้ตลอดค่ะ
ใช่ครับถ้าไปต่างจังหวัดต้องทำแบบนี้ครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็มีจังหวัดน่าน
ค่ะ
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 มียะลาก็มีมาซื้อ
อือฮึ
อืม
แล้วก็มี มหาสารคามก็มี
อืม
แสดงว่ามันตกใจง่าย
ใช่ คือเรากันลมด้วยครับ
อ๋อ
เรากันลมแล้วถ้าเกิดว่าอยู่อย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัย เหมือนกับเขาอยู่ในกล่องของเขาอะครับ
ค่ะ
อื
เขาก็
ม
รู้สึกว่าปลอดภัย
ค่ะ
เสน่ห์ของเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็คือเป็นนกที่ขายได้ตลอด แบบว่าแค่แทงขนหนามมาก็ขายได้แล้วผม
อะไรนะคะแทงขนหนาม
แทงขนหนามมาก็คือประมาณว่าเป็นลูกนกเลยอะครับ
คืออะไรคะ อ๋
อ๋อ
เป็นลูกนกแบบว่า1อาทิตย์
อ
แทงขนหนามคือขน
ขนเพิ่ง
อ
อ่อนๆ
ขึ้นมา
า
ใช่
เป็น
ใช่
ใช่
คำศัพท์
ครับ
อุ๊ยตัวเล็กมาก
ของ
เนี่ยครับอันนี้ครับ
นักเลี้ยงนกตัวนี้
ค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดลงปุ๊บเนี่ยคนก็เริ่มสนใจแล้ว
น่ารัก ค่ะ อันนี้ลูกนกเบบีเลยปะคะ
อันนี้ประมาณสัก2อาทิตย์กว่า
2 อาทิตย์
สองอาทิตย์
แล้วครับ
กว่าก็ยังบินไม่ได้
อันนี้เป็นลูติโน่ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นกเหลืองตาจะแดงอันนี้ก็เป็นที่นิยมกันครับผม
ค่ะ
เหมือนตุ๊กตานะคะคือดูไม่น่าเชื่อว่าเป็นแบบว่านกที่มีชีวิตอยู่จริงๆสีแบบว่าเหมือนเราเอาสีมาทาเลย
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับสีเขา
ค่ะ
เหมือนย้อม
จะสวยมาก
ค่ะ
สี
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจด้านนี้ก็คือแบบว่า จะขายนกเนี่ยได้ตั้งแต่ตอนที่ แทงขนหนามเลย
แทงขนหนา
อืม
แล้วก็ช่วงนกลงรังก็อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถ้านกปีครึ่งยิ่งแพงใหญ่เลยครับ
ค่ะ
คือการธุรกิจอันนี้คือมันจะไม่เหมือนกับสัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
ค่ะ
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงอย่างอื่นเนี่ยถ้ามันเลยความน่ารักไปแล้วเนี่ย
มันก็จะหมดอายุ
1 เดือนเนี่ยเริ่มขายยากแล้วแต่เลิฟเบิร์ดไม่ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ตัวโตสุดนี่ก็คือเท่ากับจัสตินหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับจัสตินนี่คือเป็นนกพร้อมทำแล้วครับ
อืม
พร้อมทำคือ
ตัวนี้คือ 1ปีละ
พร้อมจะ
1
อ๋อ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
ปีพร้อมที่จะเป็น ใช่ครับศัพท์เขาเรียกว่าพร้อมทำก็คือพร้อมที่จะไปเข้าคู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีราคาที่สูง
ค่ะ
อายุของนกเลิฟเบิร์ดนี่คือ
เลิฟเบิร์ดนี่ถ้าเลี้ยงดีๆก็อยู่ประมาณ15ปีครับ
โอ้
ค่ะอายุ
นานเหมือนกันนะคะ
ถือว่า 15-20ปีเลยครับผม
เยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่ามีคนมาซื้อส่วนหนึ่งคือซื้อไปทำธุรกิจคือเขาเอาไปทำอะไรคะคือซื้อไปขายต่อ
ใช่ครับ ซื้อมาเพื่อที่จะเข้าคู่แล้วก็ทำสี
อ๋อ
ผสมส
ผสมีสี
สร้างเป็นสายพันธุ์
ก็
ต่างๆ
ใช่ครับเป็นผสมสีว่าเอาสี
ค่ะ
blue เข้ากับสี pied green นี้ออกมาลูกจะเป็นสีอะไรเพราะเสน่ห์ของเลิฟเบิร์ดเนี่ยจะเป็นนกที่
อ่าค่ะ ค่ะ
สายพันธุ์ยังไม่นิ่ง
อ่
ค่ะ
คือสามารถ
า
เปลี่ยนสีได
ผสมได้ตล้อด
สี่ลูกสี่
ใช่
ค่ะ
ตัวเนี่ยอาจจะคนละสีเลย
ใช่
คนละสีเลยก็ได้
ก็ได้ มันจะมีนก
อืม
pied นก
อืม
pied จะราคาแพงนก pied ราคา8,000ถึง10,000บาท
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลุด pied ก็ตัวละ1,500
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ค่ะค่ะ
ให้ทำให้เราลุ้นไปด้วยว่า
สนุกตอนลุ้น
ลูกเอ๊ะ
ตอนลุ้นว่าออกมาจะเป็น
ลุ้นว่าจะเป็น
ตัวนี้
อย่างไร
สีอะไร
จะ
นะ
ใช่ค่ะ
เป็นนก pied green หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น
ลูกผสม
ค่ะ
นก normal หลุด
ค่ะ
pied อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เรามีหน้าร้านขายไหมคะหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียตลอดเลย
ผมใช้โซเชียลมีเดีย
ใช้แต่โซเชี
ส่วนมากจะ
อย่างเดียว
ยลมีเดีย
ใช้โซเชียล
ตอนนี้นี่ผมมือถือแล้วถ่ายปุ๊บแล้วก็ลง IG ลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ทันทีเลยครับ
ค่ะ การใช้โซเชียลมีเดียในการทำธุรกิจนี่มันก็จะมีข้อดีในการที่เราติดต่อใกล้ชิดกับกลุ่มลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ดีมากครับผม
ทีนี้มันมีจุดอะไรที่เราต้องระมัดระวังไหมคะในการทำธุรกิจโดยที่ไม่มีหน้าร้านแล้วก็ใช้สื่อใหม่หรือว่าโซเชียลมีเดียในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า
ก็มีเหมือนกันครับผมเคยลงรูปแล้วก็เราไม่ได้ใส่โลโก้อะไรเข้าไปก็มีคนเอานกเรา
ค่ะ
เอาไปแอบแฝง
ไป เอาไปแอบแฝงว่าเป็นนกเขาตัวนี้เป็นนกเขาว่าสวยอะไรผมอ้าวนี่มันนกเรานี่นาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นครับผมก็ไม่เป็นไร
อ๋อค่ะ อืม อืมอืม ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม ถ้าใครที่สนใจอยากจะทำธุรกิจเลิฟเบิร์ดนะคะเขาจะต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นยังไงบ้าง
คุณสมบัติแรกเลยครับก็ต้องเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ก่อนนะครับผม
อืม
เลี้ยงสัตว์แล้วก็
สนใจ
สนใจครับผมสนใจธุรกิจประเภทนี้แต่ผมคิดว่าธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจที่ลงทุนไม่เยอะแล้วก็ถ้ามีที่บ้านนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
ต้องควรจะมีที่แล้วก็ต้องค่อนข้างโปร่ง
แล้วก็ทำได้
ค่ะ
นิดนึงอะค่ะเพราะว่าเขาต้องชอบทั้งแสงอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยต้องให้
อืม ใช่ครับผม ใช่
ชอบแสงอ่อนๆลม
ลม
ก็
สะดวก
ลม
ใช
มี
พัด
่
ครับผมมีบ้างครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า
ค่ะงั้นสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณโอ๊ตกับคุณตั้มเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะมาจับธุรกิจฟาร์มนกขายบ้างว่ามีเคล็ดลับมีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมที่อยากมาจับธุรกิจนี้ค่ะ
อ๋อ
คุณโอ๊ตดีกว่าค่ะ
ได้ครับผม
คุณโอ๊ตก่อนแล้วเดี๋ยวคุณตั้ม
ผมว่า
ค่ะ
<laughs> ผมว่าธุรกิจนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ยังไปได้อีกไกลครับในตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมก็ได้นะครับผมหรือว่าเข้ามาดูที่จรัญ89ก็ได้พร้อมให้คำปรึกษาครับผม
ค่ะ
ค่ะ
คุณตั้มล่ะคะ
คุณตั้มคะจากเฉยๆงงๆจนวันนี้รักนกเลิฟเบิร์ดแล้วอยาก
<laughs>
ค่ะ
ฝากเคล็ดลับอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้าน
ก็ ถ้าใครที่สนใจอะนะคะก็หนึ่งเลยก็คือเนี่ยเรื่องการบริหาร ลูกค้านะคะต้องใส่ใจลูกค้าเป็นอย่างดีแล้วก็ซื่อสัตย์
ค่ะ
กับเขานะคะแล้วก็ ตรงต่อเวลาในเรื่องแบบการขนส่งบางที
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าอยู่ไกลมากต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าเราจะส่งทางนี้จะต้องถึงวันนี้ก็ควรที่จะแบบเป๊ะๆตามเวลาที่เรา ตกลงกับลูกค้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเราจะถ่ายรูปตลอดเลยครับ
ค่ะ
ครับนกออกมาปุ๊บส่งนกไปที่รถอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะดูตลอดดูนกเราได้ตลอดเวลา
ให้เห็นตลอดเวลา
ค่ะ
จนไปถึงผู้รับผู้รับก็จะถ่ายรูปมาในเราดูในไลน์อีกทีนึง
เอาไปเลี้ยงแล้วเป็นยังไงก็
ว่า เออใช่ครับ
ถ่ายรูป
ใช่มี
ก็
ส่งมาให้เรา
การ
คุยกันตลอด
ได้ตลอดเวลา
ติดตามหลังการขายด้วย
ใช่ครับ โทรมาถามตลอดว่าต้องกินอะไรบ้างวิตามินอะไรบ้างเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็บอกลูกค้าไปอย่างเงี้ยครับสำหรับมือใหม่ๆอะครับผม
ค่ะ
อืม
วันนี้เราได้ทั้งความรู้เคล็ดลับมากมายนะคะจากคู่รักคู่นี้นะคะคุณประภาพรและคุณดนุรุจมานะสุข
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของธุรกิจฟาร์มนกเลิฟเบิร์ดค่ะพาดูกูรูธุรกิจต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากนะคะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทั้งคู่เลยค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุ
ะ
ะ
ณครับผม
ค่ะวันนี้นะคะเราได้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับธุรกิจสัตว์เลี้ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจฟาร์มสุนัขแล้วก็ฟาร์มนกหลายคนจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสัตว์เลี้ยงประเภทไหนก็ตามสิ่งหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้ที่จะทำธุรกิจประเภทนี้ได้นะคะเริ่มต้นจากที่ต้องมีความรักในสัตว์เลี้ยงของเราก่อนนะคะสำหรับในสัปดาห์หน้าจะเป็นพาดูกูรูธุรกิจไปที่ธุรกิจอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะวันนี้พวกเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ